ขอบคุณครับท่านประธานครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา ผมจะไม่ใช้เวลาสภาแห่งนี้มากไปนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นห่วงว่าองค์ประชุม จะ ไม่พอ และผมก็เรียนท่านประธานว่า เมื่อสักครู่ขอท่านประธานได้กรุณา SMS แจ้งสมาชิก หรือไลน์ให้ท่านสมาชิกได้รับทราบซึ่งอาจจะมีการประชุมอยู่ตามห้องกรรมาธิการต่างๆด้วยผมเรียนประการที่หนึ่งว่า วันนี้เนี่ยผมได้เสนอญัตติต่อที่ประชุมแล้ว ถ้าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการ ก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นซึ่งได้ไปเชิญบุคลากร ภายนอกไว้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญ 40 50 60 ซึ่งจะไม่กล่าวซ้ำ ไว้แล้วนะครับซึ่งก็พร้อมที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงได้เชิญคณะกรรมาธิการเข้าร่วมอย่างน้อย4กรรมาธิการ ที่ได้ส่งผู้แทนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นนักกฎหมายและเป็นผู้รู้ ในเรื่องการเลือก และ ข้อกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ประการถัดมา กรรมาธิการที่ประกอบกันจาก 4-5 กรรมาธิการนั้นเนี่ยได้สำรวจตัวเองแล้วครับว่าจำเป็นต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ข้อเสนอของสมาชิกบางท่านบอกให้ไปทำในกรรมาธิการแต่ละกรรมาธิการก็ได้ทำบ้างไม่ทำบ้าง ได้ส่งเรื่องไป ยังกกต.แล้วครับท่านประธานส่วนข้อเสนอบางประการท่านบอกว่าให้ไปเสนอแก้รัฐธรรมนูญ ความจริงท่านน่าจะเสนอตั้งนานแล้วนะครับเมื่อปีแรกที่ท่านเข้ามาเป็นสวแต่ก็มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันขัดกันแห่งผลประโยชน์ดังนั้นสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ไม่ได้กระทำการใดๆในการขัดกันแห่งผลประโยชน์ในการที่ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญขึ้นมาศึกษาในระยะเวลาที่เหลือ นะครับผมเรียน ยืนยันนะครับว่าพวกเราทำหน้าที่ตราบจนวินาทีสุดท้าย ถ้า มีประโยชน์ต่อบ้านเมืองประการใดผมเชื่อสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านทำแน่นอนครับและไม่ได้คิดจะยืดเยื้ออยู่อย่างที่มีการไปกล่าวหา ประการถัดมาครับผมเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภา ที่ร่วมปฏิบัติงานกันมาว่า ตลอดระยะเวลาที่ทำหน้าที่5ปีนั้นท่านทำหน้าที่ได้ครบสมบูรณ์ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญทุกประการ แม้กระทั่งข้อกังวลว่าระหว่างนี้เป็นสวรักษาการหรือเป็นสวปฏิบัติหน้าที่เนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับเพราะมีบางท่านไปยกรัฐธรรมนูญแล้วทำให้เกิดความไขว้เขว ในเรื่องของรักษาการมีอยู่แค่คณะรัฐมนตรีตามมาตรา 168 เท่านั้นว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งหน้าที่แล้วเนี่ยถ้าต้องรักษาการเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติหน้าที่ มีเงื่อนไขตามมาตรา 169 ไม่กระทำเช่น 1ไม่กระทำการอันมีผลอนุมัติงานหรือโครงการหรือสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปเว้นแต่อยู่ใน งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2ไม่แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำแหน่งเงินเดือน 3ไม่กระทำการอันมีผลอนุมัติใช้จ่ายงบประมาณ 4ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อประโยชน์การต่อการเลือกตั้ง อันนี้เขาเรียกว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการ ส่วนสมาชิกวุฒิสภาและองค์กรอิสระ ที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามรัฐธรรมนูญนั้นท่านทำหน้าที่ได้ครบถ้วนทุกประการ ถัดมาครับ มีท่านสมาชิกอาจจะกังวลว่าเอ๊ะไปเข้าข่ายที่จะไปแทรกแซงองค์กรอิสระและศาลหรือไม่เนี่ยผมกราบเรียนเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ครับที่ผ่านมา5ปีของสมาชิกวุฒิสภาบวกกับ18ปีที่ผมทำงานที่อยู่ใน สภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราเชิญมาเนี่ยเราไม่ได้เชิญท่านประธานศาลฎีกาเราไม่ได้เชิญตุลาการเราไม่ได้เชิญกรรมการองค์กรอิสระ เราเชิญเลขาธิการสำนักงานครับมาให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ เลขาธิการคณะกรรมการปปชเลขาธิการคณะกรรมการกกตและองค์กรอิสระทั้งหมด ยืนยันว่ารู้กฎหมายครับดูกฎหมายรู้เห็นกฎหมายเป็นหมดทุกคนละครับ ท่านไม่ต้องสอนครับเพราะว่ามุมกฎหมายมองต่างกันได้แต่อย่าไปกังวลครับ ไม่มีหรอกครับที่สมาชิกจะไปพลาดท่าแบบนั้นนะครับ ผมก็เรียนได้ครับว่ากรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นนั้นเป็นกรรมาธิการ สมาชิกวุฒิสภาผู้มีวุฒิภาวะทั้งสิ้นและที่เหลืออีกหลายท่านนะครับจะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหลุดอย่างที่ไปคิดเอาเองเออเองนะครับผมก็ขออนุญาตไม่ไปก้าวล่วงแต่ผมเรียนว่า ข้อกังวลเหล่านี้เนี่ยท่านสมาชิกสบายใจได้ กรรมาธิการทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกวุฒิสภา และผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญ 2540 250 260 เป็นนักกฎหมายที่อยู่ในชั้นต้นของประเทศไทยไม่มีการดำเนินการให้ตัวเองนั้นไปติดบ่วงกฎหมายหรอกครับ โดยเฉพาะยิ่งจะครบวาระอยู่แล้วเนี่ยท่านระมัดระวังอย่างยิ่ง สุดท้ายครับก็ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่มีความเห็นด้วยส่วนที่เห็นต่างนั้นก็เป็นเรื่องปกติของมุมมองทางกฎหมายแต่ยืนยันครับว่าสมาชิกวุฒิสภาทั้ง250ท่านทั้งที่อยู่ในห้องประชุมนี้ และไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนี้ก็ตามเนี่ย ยืนยันว่าเราไม่มีวัตถุประสงค์ใดๆ ที่จะไปดำเนินการเพื่อยืดเยื้อหรืออยู่ต่อหากคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ท่านเห็นว่าการเลือกนั้นสุจริตถูกต้องเที่ยงธรรม ท่านก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของท่านไปส่วนกรรมาธิการที่ประกอบขึ้นเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญก็ทำหน้าที่เสนอข้อความเห็นทางวิชาการข้อปัญหานะครับทำได้เต็มที่ครบที่จะขอ30วันตามที่ท่านประธานและที่ประชุมอนุมัติเราก็ดำเนินการครับจะเป็นประโยชน์ต่อ กกต.จะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องรวมถึงถ้าจะมีการปรับปรุงข้อกฎหมายระเบียบหรือรัฐธรรมนูญในอนาคตก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นก็ขออนุญาต กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับส่วนการลงมติเป็นหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาและผมก็จะกราบเรียนว่า หากวันนี้ที่ประชุมมีมติเพียงพอ ก็จะขอให้ลงมติ นะครับถ้าหากไม่เพียงพอผมก็จะไม่ขอเสนอต่อไปก็ถือว่าสภาได้ทำหน้าที่แล้วความรับผิดชอบเป็นของที่ประชุมวุฒิสภาร่วมกันกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ